สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Uncle GAG ลุงกากเบียวจอมยุทธรอบนี้ Where Winds Meet ไม่นึกว่าเล่นแล้วมันจะติดขนาดนี้ วันนี้ลุงยังไม่ได้สอนทำ quest อะไรคิดว่าหลายคนอาจจะหาหลาย ๆ quest จากใน YouTube ได้เยอะแล้ว แต่ว่ามันมีอันนึงที่ลุงยังไม่เคยเจอใครทำเลยก็คือ การเล่นกับตี้ หมายถึงตี้เราเองนะ ไม่ได้แบบไป matchmaking ไปหาสุ่มชะตาชีวิตกันข้างหน้าไม่เอา เอาแบบเรามีตี้ของเราเอง add เพื่อนเนี่ยบางคนไม่รู้นะครับสำหรับมือใหม่ ลุงก็เลยจะมาบอกวิธี เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าทำยังไง อันดับแรกเวลาเราเข้ามาในเกมครับ เรากดเมนูได้เลย เสร็จปุ๊บพอเรากดเมนูเนี่ย มันจะมีตรงนี้โซเชียลนะ แต่ก่อนจะไปเข้าโซเชียลให้เพื่อนเราเนี่ย หรือตัวเราจะส่งให้เพื่อนเนี่ย มาดูข้างบนนี้ครับ Character ไอ ดี ตรงนี้นะ เรากด Copy จะได้ไม่ผิดพลาดนะเดี๋ยวไปใส่เลขเป็นของคนอื่นเข้ามาจอยแล้วจะงงนะเพราะบางคนตั้งชื่อเนี่ยไม่ได้ตรงกับชื่อตัวเองเลยนะครับบางทีเข้ามานึกว่าเพื่อนไปกดรับซะงั้นนะเพราะฉะนั้น Copy มาเสร็จ พอได้ตัวเลขมาจากเพื่อนมาปุ๊บนะ เราเข้ามาที่โซเชียลครับ เสร็จปุ๊บไปที่ friend เพื่อนนะ friend เออนึกถึงซิวซองเลย friend เสร็จให้เราเลือกไปที่ add friend อันนี้นะครับ เพิ่มเพื่อน เสร็จปุ๊บมันจะมี box ตรงนี้ขึ้นมา มีกล่องนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ เราเอา ไอ ดี เพื่อนมาใส่ เสร็จปุ๊บกดค้นหาครับ เรียบร้อยเพื่อนเราขึ้นมาแล้วนี่พอได้เพื่อนมาเสร็จปุ๊บเราก็ส่งคำเชิญไปนะครับเราส่งคำเชิญ อันนี้อันนี้ลุงส่งคำเชิญแล้วเขาน่าจะรับแล้วล่ะเดี๋ยวเอาตัวอย่างอีกตัวอย่างที่ยังไม่มีคำเชิญแล้วกันนะครับเดี๋ยวลุงเอาตัวอย่างที่ยังไม่มีคำเชิญมาให้ อย่างเช่นอันนี้อ่าเดี๋ยวลุงมาแปะให้นะครับดูนะ นี่นะครับ เสร็จปุ๊บวางไปกดโป้งมาแล้ว ก็กดบวกเลยครับ กดบวกเพื่อนปุ๊บอันนี้แหละเราส่งคำเชิญไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอเวลาเพื่อนเราได้คำเชิญไปเรียบร้อยแล้ว มันจะไปยังไงต่อ อ่า เราจะไปเล่น co-op ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนก็ตามนะครับ ในนี้มันจะมีหลายโหมดมาก แล้วลุงบอกให้นะ โหมด multiplayer co-op แบบมันมีของรางวัลที่ต้องเล่น co-op ถึงจะได้ด้วยนะ เล่น multiplayer นะครับ ต้องไปออก quest ร่วมกันถึงจะได้ ทีนี้ ก่อนที่เราจะไปทำ quest อะไร เราต้องเอาเพื่อนมาเข้าตี้ก่อน ใครรู้วิธีที่แตกต่างจากลุง และเร็วกว่าก็สามารถมาแนะนำกันได้ แต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ลุงใช้ได้คล่องที่สุดนะครับ เวลาเราจะเอาเพื่อนเข้ามาครับ เราเข้าเมนูเหมือนเดิม ไปที่โซเชียลเหมือนเดิม เสร็จปั๊บให้เราเข้าไปที่ co-op ครับ นี่ co-op ตรงนี้ ทีเนี้ยพอเราเข้า co-op ปุ๊บ มันจะมีใครก็ไม่รู้โผล่มาให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ หยิบหยิบหยิบใครไม่มีเพื่อนก็หยิบจากตรงนี้ไปก็แล้วกันนะ ก็ดูเลเวล world world level นะ อันนี้เขาเรียก world level นะครับ เลเวลสี่เนี่ย ก็ดูว่าเราจะเอาใครไป แต่ถ้าเรามีตี้ของเรา เรามาที่นี่ครับ invite visitor เข้าไป คลิกเข้าไป เสร็จปุ๊บ เราก็จะมีเพื่อน ถ้าเรา add เพื่อนไว้แล้วนะ มันจะมีเพื่อนนะครับนี่ตรงนี้คลิกได้ ตอนแรกมันจะโผล่มาหน้านี้ก่อน เสร็จปุ๊บถ้าเรามีเพื่อนเรา add มาแล้วเรากดเลย เสร็จเราก็กดเรียกเพื่อนมาโดยการส่งตรงนี้ไป ถ้าเขากดรับเขาจะเข้ามาอยู่ใน Co-op ก็คือมาอยู่ในโลกของเรา อ่า ก็จะเป็นลักษณะของการ Co-op นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกัน เวลาออกไปทำ quest นะ ก็เลือก Co-op แบบนี้นะครับเขาจะมาอยู่ในตี้เราเลย อ่า กับอีกแบบหนึ่งครับ เวลาเราจะเอาแบบเรียกเพื่อนปกติก็กลับมาที่ friend ก็ได้ แล้วเราคลิกชื่อเพื่อนเราเนี่ย เพื่อนเรามันจะอยู่ในนี้ friend นะครับ สมมุติว่าลุงจะเลือกคนนี้ พอคลิกเข้าไปที่ชื่อเขาปุ๊บใช่ไหมให้เราคลิกที่รูปข้างบนนี้ที่เป็น setting ชื่อเขา แล้วเข้าไปที่ personal info ก็ได้ เสร็จทีเนี้ยข้างในเนี้ยมันจะบอกหมดเลยโปรไฟล์เขามีอะไรนะครับ จะส่ง message จะมีของขวัญให้ หรือจะมีมิตรภาพระหว่างเพื่อนอ่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ แต่จุดที่เราจะเรียกเขามาจอยกับเราได้คือตรงเนี้ย เราจะให้เขามา join partner เป็น partner กับเราก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะ join request ตัวเราเองไปช่วยเขาก็ได้ เราก็กดตรงนี้ปุ๊บ เพื่อนเราก็จะเห็นว่าเรา request อยากไปจอยด้วยก็ได้เหมือนกัน หรือเราจะ co-op room ก็ได้ก็คือลากเข้ามาอยู่ในห้อง co-op นี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะลากมาอยู่ในกิลด์ถ้าเราสร้างกิลด์ไว้แล้วก็ได้เหมือนกัน แล้วเจ้าตัว ไอ ดี เพื่อนเราจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เป็น ไอ ดี เพื่อนเรานะครับ แล้วเวลาเรากด more มันก็จะบอกว่า report เพื่อนคนนี้เลยเออ report ซะเลยดีไหมเนี่ย เสร็จปุ๊บหรือว่าเราจะ add เป็น blacklist ก็ได้นะครับ หรือ delete เพื่อนก็ได้ อ่า อันนี้คือเป็นวิธีการสร้างเพื่อนนะเพิ่มเพื่อนเข้าไป แล้วก็ลากเพื่อนเข้ามาเล่นกับเรานะครับ ก็มีได้สองแบบจะลากมาเป็นห้องอย่างนี้ก็ได้ หรือจะลากแบบที่ลุงบอกนะครับ เข้ามาเป็น co-op ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนี่ก็เข้ามาตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนทีมเนี่ย มันก็จะมีลักษณะของการที่เราเซตทีมขึ้นมา เป็นทีมประจำของเรา เราสามารถที่จะลากเพื่อนเข้า co-op มาก่อน แล้วก็เซตเป็นทีม แล้วก็ไปลุย มันจะมี dungeon หรือว่าเป็นด่านที่แบบ join battle อย่างเงี้ย อย่างโหมด join battle ที่ลุงไปเล่นมาเนี่ยมันได้ห้าคน เพราะนั้นเราลากเพื่อนเข้ามาก็ได้ครับ เราก็สร้างเป็นทีมแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็เข้าไปลุยกันเนี่ยยกตัวอย่างเนาะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราจะไปลุยอย่างนี้ ลุงเข้าไปลุยอย่างนี้ใช่ไหมเสร็จปุ๊บมันจะมี join battle อย่างเงี้ย เข้าไปตีป้อมใหญ่ เราก็ลากเพื่อนมา แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น quest อื่นที่มันต้องการเลเวล เพื่อนต้องเลเวลถึงนะ อย่างรอบเมื่อเย็นที่ลุงไลฟ์ไปเนี่ย ลุงกด join battle อันนี้ เสร็จปุ๊บลุงลากเพื่อนมาจากตรงนี้เลย มันจะมีเครื่องหมายบวกครับ ลากเพื่อนมาแล้วเราตั้งเป็นทีมได้ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถเซตทีมได้เลยนะครับ เสร็จพอเซตทีมปุ๊บเราก็สามารถถ้าถ้าเราจะเล่นเรากดปุ๊บ เพื่อนมันจะมีตัวคำเชิญเขาก็กดรับคำเชิญมาครับ พอเขารับคำเชิญมามันก็จะขึ้นมาเป็นตี้แบบนี้เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นตี้หัวโล้นๆก่อนตอนแรกโหลดไม่ทันเนี่ยแบบนี้เลยครับ อันนี้คือตี้พร้อมแล้ว เรียบร้อยเราก็ไปลุยกันได้ห้าคนนะครับ แบบนี้เลย แต่ถ้าสมมติเป็น quest อื่นอย่างสามสิบเอ็ดเนี้ย อย่างเลเวลสามสิบเอ็ด มันจะมีสองคนที่เข้าไม่ได้นะครับ ก็คือเอ่อเอาตอนตอนนี้มีเหลือคนเดียวแล้ว เหลือคนนี้เลเวลยี่สิบเก้านะครับ ตอนแรกจะมีคนหนึ่งเลเวลไม่ถึงนะครับ ก็คือเข้าไม่ได้ มันจะต้องไปตามเลเวลนี้ ถ้าสมมติลุงจะไปเล่น quest นี้ใช่ไหมมันยังไม่ปลด ตอนนี้มันยังไม่ปลดเลเวล ยังไม่ข้าม cap เลเวลสี่สิบ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ยังเล่นกันไม่ได้นะครับ เพราะนั้นถ้าจะเล่นได้ต้องเลเวลสี่สิบเอ็ดไปก่อนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันเนี้ย ก็เป็นลักษณะของการสร้างเพื่อนทีนี้ ไปดูการสร้างกิลด์บ้าง การสร้างกิลด์ก็ง่ายๆครับ มาคลิกที่นี่กิลด์ พอคลิกที่กิลด์ปุ๊บเอ้ยแต่ก่อนจะถึงกิลด์มันต้องเลเวลถึงนะมันถึง unlock guild นะครับพวกเมนูต่างๆ มันต้อง unlock ถึงเวลมันก่อนพวกเนี้ย เลเวลมันต้อง unlock ก่อนนะครับ ถึงจุดหนึ่งมันจะปล่อยมาทีละอัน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 นะ เสร็จปุ๊บพอเราได้กิลด์มาเราเข้ากิลด์ครับ แล้วก็สร้างกิลด์เหมือนลุงเลย มันจะมีให้กดสร้างกิลด์นะครับ สร้างกิลด์อะสร้างฟรี แต่ว่าไอตอนที่เรากดอัปเกรดเนี่ย มันไม่ฟรีนะครับ ถ้าเราจะอัปเกรดกิลด์เราให้มันไปได้เยอะกว่านี้ก็แน่นอนครับ มันต้องจ่ายจ่ายนิดนึงอ่ะต้องมีการจ่ายนิดนึง แต่ไม่ต้องจ่ายก็ได้นะครับ เราก็สร้างกิลด์ขึ้นมา พอเวลาเราสร้างกิลด์ขึ้นมาหน้าตามจะขึ้นมาเป็นแบบของลุงอย่างเงี้ย มันก็จะมีบอกว่ากิลด์เนี่ยชื่ออะไรนะครับ number ของกิลด์ชื่ออะไรเลเวลอะไร guild type เนี่ยมันจะเป็นประเภทไหนนะครับ guild type มันสามารถเลือกได้นะ มันเลือกได้หลายอย่างนะครับ มีแบบเป็นออกไป เน้นตีเน้นฟาร์ม เน้นตีบอสอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ แล้ว guild member ปกติอ่ะสูงสุดมันจะได้หกสิบคนนะครับ อ่า แบบนี้ แต่ว่ามันจะมีลูกศิษย์ด้วยนะ มีระบบลูกศิษย์ด้วย ลูกศิษย์ได้ห้าคน ส่วน guild member ได้หกสิบนะครับ แล้วก็จะมี guild activity โดยที่ guild activity มันจะเป็นเรื่องของการที่เขาไปเล่นมาเขาอยู่ในกิลด์เราเขาไปเล่นนู่นนั่นนี่มาก็เหมือนกิลด์เกมอื่นใช่ป่ะ มันก็จะมีการสะสมคะแนนของกิลด์เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็มีการ บริจาคเงินให้กับกิลด์ด้วย เออเพื่อที่จะให้กิลด์พัฒนาขึ้นไปนะครับ ในรายละเอียดตรงนี้ลุงไม่ขอลงแล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวนะ ทีเนี้ยพอเวลาเรา add เพื่อนไปแล้วนะครับ แล้วเราอยากจะเอาเขาเข้ากิลด์เราก็ไปดูที่นี่ครับ Member Roster มันก็จะบอกอยู่ว่าใครเป็น guild leader นะครับ ใครเป็น Vice Master Vice Master เนี่ยลุงเข้าใจว่ามันเหมือนกับเป็นรองประธานอ่าเป็นเป็นอันนี้สมมติเป็นเจ้าสำนัก ส่วนนี้ก็เป็นรองเจ้าสำนัก ส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นพวกริ้วล้อนะฮะพวกนี้ริ้วล้อลุงก็ว่ากันไปเออจริงๆไม่ใช่หรอกเขาฝีมือเก่งกว่าลุงอีกนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเราจะเพิ่มคนเราก็กดบวกไปครับเราก็กดบวกไป กดบวกเสร็จปุ๊บ มันจะพามาหน้านี้ พอมันพามาหน้านี้ เรา add เพื่อนไว้แล้วใช่ไหมถ้าเราพิมพ์หาชื่อเพื่อนบางทีพิมพ์ไม่เจอ เราก็ต้องมา add เพื่อนใช่ไหมตรงนี้มันพิมพ์ไม่ได้ด้วยนะเนี่ยมันพิมพ์ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือ เราต้องมา add เพื่อนเลย เพราะนั้นลุงถึงให้ไป add เพื่อนก่อน มันจะง่าย แล้วพอ add เพื่อนเสร็จเราค่อยมาอินไว้เพื่อนเข้ากิลด์อย่างนี้ พอคลิกเข้าไปปุ๊บหน้าเนี้ยมันจะขึ้นเพื่อนเรามาละคนที่เขารับเป็นเพื่อนเราใช่ป่ะเออเราก็กดเข้ากิลด์โดยการที่อย่างคนนี้เพิ่งมาใหม่ลุงก็กดบวกเลยมันจะมีผสมกันนะ ผสมคนที่มาแล้วก็มีนะครับ เออถ้าคนไหนที่เขาเป็นกิลด์เข้ามาแล้วเนี่ยเขารับกิลด์เราแล้วมันจะมีชื่อกิลด์เราขึ้นนะครับปรับรูปธงได้นะรูปธงเขียนตัวหนังสือได้สองสองข้อไอ้สองตัวตัวอักษรเออโทษ สองตัวอักษรนะเสร็จปุ๊บ พวกเนี้ยเขาอะ อยู่ในกิลด์ลุงแล้วแต่แก๊งเนี่ยยังเพราะนั้นเนี่ยลุงจะเชิญเขาเข้ากิลด์ก็กดบวกไปนี่มันก็จะโหลดกดบวกไปนะครับกดบวกไปกดบวกไป จำไว้นะครับถ้าเข้ากิลด์แล้ว ออกจากกิลด์ ถ้าลุงจำไม่ผิดมันจะต้องรอประมาณกี่วันวะสี่หรืออาทิตย์หนึ่งไม่รู้อะจำไม่ได้แล้วอะ เพราะนั้นถ้าเข้ากิลด์แล้วออกก็ต้องทิ้งเวลาถึงจะเข้ากิลด์ใหม่ได้นะครับ เนาะทีนี้อันนี้คือการเชิญเพื่อนละนะครับคือการเชิญเพื่อนเข้ากิลด์แค่นี้เองถ้าเขารับปุ๊บเขาก็จะมาอยู่ในกิลด์แต่เวลาเขาเข้ามาอยู่ในกิลด์เนี่ย เขาจะอยู่ในใบสมัครก่อนใบสมัครเข้าสำนักมันจะอยู่ที่นี่ไม่ใช่ว่ามาถึงเนี่ย เราจะไปเจอเลยเพราะว่า guild member เนี่ยคือคนที่เขารับใบสมัครแล้วเรากดโอเคสมัครเข้าสำนัก ลุงให้เรียบร้อยเข้ามาได้นะครับ ก็ถึงจะเข้ามาได้ ทีเนี้ยถ้าเมื่อกี้แก๊งที่ลุงส่งไปแก๊งเมื่อกี้ ลุงส่งไปแล้วใช่ไหมแก๊งเนี้ย ลุงส่งไปเรียบร้อยหมดแล้ว ซึ่งถ้าเขากดเข้ามาปุ๊บมันจะมีจุดแดงตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นใบสมัครเข้านะครับอย่างเงี้ยเขาสมัครมาแล้วเขากดรับ ทีนี้พอเวลาเขากดรับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีสถานะบอกเลยว่า mastery เขาอยู่ที่เท่าไหร่นะ mastery โลกนะก็คือเวลโลกนะครับเวลยี่สิบอะไรเงี้ยก็ว่าไป online status นะครับว่าออนไลน์มากี่ชั่วโมงอันเนี้ยถ้าเรามีใครสมัครมั่วๆมาแล้วเราไม่รับใบสมัครเขาไม่อยากให้เขาเข้ากิวก็กดอันนี้ ส่วนถ้าเราจะจ้างเขาให้เขาเป็นแค่เหมือนกับไอเด็กฝึกงานเด็กฝึกวิชาก็กดอันนี้แต่ถ้าเราเอาเขามาเป็น member เลยให้เรากดอันนี้ได้เลยนี่ พอเรากดอันนี้ปุ๊บ เขาก็จะเข้ามาอยู่ในตี้เราแล้วนะครับอยู่ในกิลด์เราเรียบร้อยนะครับอ่าเนี่ยแล้วเวลาคนที่อยู่ในตี้เราอะอยู่ในกิลด์เราเขาไปเล่นเนี่ยมันก็จะมีว่าเป็น point กิจกรรม point รายสัปดาห์นะครับอย่างเงี้ยเขาก็ไปทำมามันก็เข้าคะแนนมันก็เข้ากิลด์นะครับคะแนนมันเข้ากิลด์ตามนี้เลยยากไหม ไม่ยากใช่ไหมเออระบบมันเยอะนะครับลุงค่อยๆดูว่าอันไหนคิดว่าน่าจำเป็นจะทำให้ดูหรือว่าควรจะแนะนำก็จะแนะนำนะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าอยากให้ลุงแนะนำเกี่ยวกับอะไรก็ระบุมาแล้วกันเพราะว่ามันเยอะจริงเกมเนี้ยรายละเอียดมันเยอะมากให้ลุงมานั่งทำไล่เรียงเงี้ยมันจะงงนะใครที่รู้สึกว่าไหนมันมีประโยชน์แล้วอยากจะรู้เงี้ยคลิปอันไหนที่คนเขาทำกันเยอะๆแล้วลุงก็เออคิดว่าพวกเราคงจะหากันได้แล้วแหละก็เลยไม่ได้ทำคลิปอธิบายแต่บางอันไหนน่าสนใจเดี๋ยวลุงจะทำมานะครับแต่ก็ request ให้ทำอะไรก็บอกแล้วกันนะครับลุงก็จะลองพิจารณาแล้วเอามาทำให้ดูสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เลยครับแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเล่นให้สนุกครับ Where Winds Meet ตอนแรกลุงไม่คิดจะเล่นแล้วไม่คิดว่าจะติดขนาดนี้โอ้โหตอนนี้เรียกว่าเสพเสพเลยเข้าจมูกไปละติด โอ้โหมันจัดๆเลยนะเพลินๆเลย โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ Uncle GAG ขอตัวลาไปก่อน ต้องไปเก็บ World Level ก่อนครับ จะได้บินได้กับเขาสักที ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย